อันนี้ดี วันนี้ครับเราอยู่ที่ BIDC ครับ คลินิกทันตกรรม โดยทันตแพทย์เฉพาะทางครับผม หรือว่า Specialized Clinic นั่นเองนะครับ
นอกจากที่นี่เนี่ยจะดูแลสุขภาพทางช่องปากของเราแล้วนะคะ ก็ยังมีการจัดแบบ Invisalign ด้วยค่ะพี่จู
คุณเคยจัดใช่ไหม Invisalign
ใช่ค่ะ วันนี้จะมาพูดให้ฟังว่าการจัด Invisalign สะดวกมากค่ะ
เอาง่ายๆ คือการจัดฟันแบบใส
อ่า
ปกติเราจะเคยเห็นการจัดฟันแบบใส่เหล็กไง
ใช
แต่อันนี้คือไม่มีเหล็ก
่
แต่ว่าจัดแบบว่าแบบใสถูกต้องไหม
ถูกต้อง เขาจะมีอุปกรณ์มาให้เราค่ะ แล้วเขาก็จะสามารถกำหนดได้เลยว่าช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงก็คือคาดการณ์ได้อะค่ะ
อืม
แล้วก็เห็นผลล่วงหน้าได้ด้วยค่ะ
อ่า
การจัด Invisalign ที่นี่นะคะ ก็ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยค่ะโดยใช้วัสดุ
อืม
SmartTrack ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรด้วยค่ะอืม
อ่าจริงๆผมอยากให้เพื่อนๆ แบบว่า walk in เข้ามาถามดีกว่า ที่ชั้น สอง SIAM PARAGON ครับ กับร้าน BIDC นะครับ
อืม
หรือว่าสามารถจองคิวได้นะครับ ผ่าน
ค่ะ
แอปพลิเคชัน ONESIAM SuperApp นะครับผม หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ